น้อย น้อย
ครับ
มานี่เบิ่ง ไปซื้อได้ที่ไหนได้
ซื้อที่ไสล่ะครับ
นี่ นี่ ห้างอยู่นี่ ทางนี้ล่ะ
อยู่ใกล้นี่บ่
แม่น แม่น แม่น
ครับ ครับ เดี๋ยวไปซื้อให้ครับ
เดี๋ยว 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 น้อย น้อย คือว่ามันมาใส่ไป จังไว้
คันนี้บ่
แม่น แม่น เอาไปโลด เอาไปโลด
โอ้ย เมื่อย
นี่บักน้อย มึงไปซื้ออยู่ไส กูแก้คาจนสิเบิดขวดแล้วนี่ บ่ได้จักเทื่อ ไปซื้ออยู่หนองคายบ่
เอานี่ครับ เมื่อยหลายครับ สิบ่ให้ผมสร้างเด้ครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็น คือบ่บอก โอ้ย ไปหัวนะครับ ผมบอกให้เอามอเตอร์ไซค์ไป ผมเอาไป โอ้ย เมื่อย